ตอนที่สองร้อยหกสิบแปด พลังดาบของผู้อาวุโสช่างแหลมคม ต่างจากการต่อสู้ในจิตสำนึกอย่างสิ้นเชิง ทีนี้ถ้าหากเผลอไปเพียงนิดเดียว เขาอาจจะหลุดจากบ่าเลยก็ได้ เป็นพลังวิญญาณดาบที่น่าทึ่งจริงๆ ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของผู้อาวุโสนั้น เทียบได้กับระดับของเทพสงครามฝึกหัดอย่างเห็นได้ชัด แต่ทำไมถึงได้มีพลังมหาศาลขนาดนี้ได้ หี
เด็กน้อย ก่อนที่ข้าจะได้รับพลังแห่งดวงดาว ข้าก็มีพลังที่แข็งแกร่งมากอยู่แล้ว เจ้าผ่านการต่อสู้บนภูเขาเทพน้ำแข็งมาแล้ว ยังไม่เข้าใจสาเหตุอีกหรือ
สิ่งที่ผู้อาวุโสกำลังพูดหมายถึงพลังของอาณาเขตลบสินะ งั้นก่อนที่มนุษย์จะได้รับพลังจากดวงดาวตก พวกเขาก็สามารถควบคุมพลังของอาณาเขตลบได้แล้ว
เจ้าหนุ่มนี่ฉลาดจริงๆ ใช่แล้ว มนุษย์เราสามารถควบคุมพลังของอาณาเขตลบได้ โดยการกระตุ้นศักยภาพสูงสุดของเราก่อนคืนดาวตก หลังจากได้รับพลังแห่งดวงดาว และเข้าสู่เขตแดนเทพสงคราม เราสามารถใช้พลังของอาณาเขตลบได้ในระยะที่สมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้เจ้าคงเข้าใจได้แล้วพลังของอาณาเขตลบระดับสูงจริงๆ แล้วสามารถเข้าใจและรับรู้ได้ล่วงหน้า ดังนั้นวิธีการรักษาอาการบาดเจ็บของเจ้าคือ เข้าใจความจริงของการรวมอาณาเขตลบสองอันด้วยกัน อาการบาดเจ็บภายในจะหายไปโดยไม่ต้องใช้ยา มาเลย ลองให้ข้าดูว่าเจ้าจะทำได้หรือไม่
เข้าใจแล้วครับ ท่านผู้อาวุโส เปลวเพลิงแผดเผาผืนพิภพเต็มรูปแบบ
ไม่เลว ความสามารถในการเคลื่อนไหวดีขึ้นเมื่อเทียบกับครั้งก่อน แต่เพียงเท่านี้ก็ไม่เพียงพอ
ในที่สุด
เจ้าหนู เจ้าลองดูซะสิ นี่คือศักยภาพของมนุษย์ เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง มักจะสามารถปลดปล่อยพลังที่น่าทึ่งออกมาได้ มาทางนี้กับข้า ภายในแท่นบูชานี้ เจ้าจะได้รับมรดกที่ข้าทิ้งไว้
นี่คือ ยาอายุวัฒนะสำหรับรักษาบาดแผลเหมือนกับ น้ำพุแห่งชีวิตจากเถ้าถ่านสินะ ไม่สิ ผลของมันสุดยอดกว่า
สิ่งที่ข้าทิ้งไว้มีไม่มาก ชิ้นหนึ่งคืออาวุธที่ข้าเคยใช้ อีกชิ้นหนึ่งคือสิ่งประดิษฐ์สำหรับรักษาบาดแผล เพียงพอสำหรับเจ้าที่จะใช้แล้ว
ผู้อาวุโส ผมมีคำถาม หลังจากยุคดาวตก พลังของท่าน ควรจะเพิ่มขึ้นได้มากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีสิ่งประดิษฐ์สำหรับรักษาบาดแผลเช่นนี้ ทำไมท่านถึงยังตายล่ะ
สาเหตุที่ข้าตายอยู่ที่นั่น นั่นคือสิ่งที่ข้าต้องการบอกเจ้า ความจริงของโลกที่เกิดขึ้นในอดีต
อะ อะไรกัน นี่มัน
ตอนนั้น พวกนี้คือ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
เจ้าหนู เส้นทางต่อจากนี้ เจ้าต้องเดินต่อไปด้วยตัวของเจ้าเอง
โอ้
ข้าไม่ได้ยินเสียงอะไรข้างในเลย มาสเตอร์ของนายท่านจะเป็นอะไรไหมนะ มาสเตอร์ของนายท่าน ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น มาสเตอร์ก็ดูไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก แต่กลับ เรารู้สึกถึงแรงกดดันเหมือนกับราชาลิงท่านหลอดของเรา หรือว่าเราจะรู้สึกไปเอง
เจ้าตัวน้อย ฉันไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย เป็นไปได้ไหมว่าไข่สีเทา และการดำรงอยู่ของอันทรงพลังนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน จะต้องรอไอ้หนุ่มคนนั้นอีกนานแค่ไหนกัน ผ่านมาตั้งนานแล้วทำไมยังไม่ออกมาอีก จิตสังหาร มันเป็นศัตรู ภาพลวงตา แย่แล้ว แบบนี้ ฮ่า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  จะเอตะเอง แกโดนฉันหลอกแล้วฮ่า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  ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ผิดงั้นเหรอ บ้าจริง ยาแก้พิษไม่ได้ออกฤทธิ์ทันทีด้วย โอ้ ร่างกายขยับไม่ได้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ที่แท้ก็เป็นคุณหนูหยกอัจฉริยะผู้เลอโฉม จากตระกูลสกุลซีกงแห่งเมืองหลวง ไม่แปลกใจที่เธอจะรู้สึกถึงตัวตนของฉันได้ เฮ้อเฮ้อ น่าเสียดาย ที่เธอยังอดหัดเกินไป จนพลาดท่าให้ฉันจนได้เฮ้อเฮ้อเฮ้อ สมกับเป็นหญิงงามแห่งเมืองหลวง ก่อนที่จะฆ่าเธอฉันจะขอลิ้มลองรสชาติของอัจฉริยะผู้เลอโฉมจากตระกูลสีกงสักหน่อยก็แล้วกันโฮโฮโฮ แก นี่แกกล้า ถ้าแกกล้าแตะต้องคนหนูแม้แต่ปลายเส้นผมสกุลสีกงจะไม่ปล่อยแกไว้แน่ เออเออ ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าฉันจัดการพวกแกทั้งคู่แล้วทำลายหลักฐาน ตระกูลซีกงของพวกแกจะหาฉันเจอได้ยังไงฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ใครใครนะ โอ้ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เราสัมผัสได้ถึงพลังดาบที่น่ากลัวมากๆหรือว่าเราคิดไปเองอยู่ไหนอยู่ไหน <laughs> ไม่หรอก ประสาทสัมผัสของแกน่ะเฉียบคมจริงๆอ๋อ แก แกมันไอเด็กเมื่อตอน อาการบาดเจ็บของแก หายดีแล้วเหรอ
ตอนที่สองร้อยหกสิบเก้า
จัวฟาน ไอ้จัวฟาน ฉันกำลังตามหาตัวแกอยู่พอดีเลย จัวฟานรีบหนีไปเร็วเข้า นายสู้ชายคนนี้ไม่ได้หรอก ขอบคุณคุณหยก ที่เหลือปล่อยให้ผมจัดการเอง จัวฟานไอ้เด็กเวนดีจริงๆที่แกมาให้เชือดเองถึงที่ ถ้าฉันฆ่าแกได้ ฉันก็ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลอีกแล้ว จะฆ่าฉันงั้นเหรอ ฉันว่าฉันคงทำให้แกผิดหวังซะแล้ว แต่เราเคยเจอกันที่ไหนสักที่มันนานมาแล้วใช่ไหมล่ะ แก แกใกล้จะตายอยู่แล้ว ยังคิดจะพร่ำไปเรื่อย เพื่อยื้อเวลาอยู่อีกหรือไง ไปตายซะโอ้เจ้านี่มันใกล้ทะลวงขั้นสู่เขตแดนเทพสงครามระดับสูงแล้ว ก่อนหน้านี้มันซ่อนพลังเอาไว้งั้นเหรออ๋ออ๋อไอ้โง่จัวฟานเอ้ย เมื่อกี้แกน่าจะมาช่วยเรา รีบหนีกันไปตอนนี้ เจอดอกนี้เป็นไงเป็นเข้าเรา จบกัน โอ้มัน มันหายไปไหนแล้ว นี่แกฟันดาบไปทางไหนน่ะ ทางนี้เว้ย ไอเด็กนี่ ทำไมถึงได้เร็วจัง ฮะ ก็จริงอยู่ การต่อสู้กับเจ้าแห่งทะเลตะวันออก ไอ้หนุ่มคนนี้ก็อาศัยความเร็วในการต่อกรกับมันมาโดยตลอด ฉันยังมีอีกเรื่องมากมายที่ต้องทำ ไม่อยากจะเสียเวลากับแกหรอกนะ รีบจัดการให้จบๆไปเลยก็แล้วกัน แกคิดจะฆ่าฉันโดยดาบศักดิ์สิทธิ์หักๆอันนั้นแน่นะ ได้ดิ ไอเด็กเปรต เดี๋ยวพี่คนนี้จะแสดงพลังที่แท้จริงให้แกเห็นเอง ว้าฮ่าฮ่าแย่แล้ว เจ้านั่นปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาแล้ว โอ้โอ้แบบนี้จัวฟานไม่รอดแน่ อืมไอเด็กเหลือขอจัวฟาน โดนภาพลวงตาของฉันหลอกล่อ แกคงไม่คิดว่าฉันจะลอบโจมตีแกสินะ อืม การลอบโจมตีและลอบสังหารเป็นงานถนัดของฉันอยู่แล้ว เฮ้อเฮ้อโอ้อะอะไรกัน ไอเด็กนี่ทำได้ยังไง เออนี่ โอ้นี่ โอ้ เราเราได้รับบาดเจ็บ ไอ้เด็กนี่ ใช้กลอุบายแบบไหนกัน เกิดอะไรขึ้น เจ้าเด็กนั่นไม่โดนฟัน แถมยังให้เทพสงครามกึ่งระดับสูงบาดเจ็บได้อีก เขาใช้อาวุธลับงั้นเหรอ สตาร์อีเตอร์สุดท้าย ก็ไม่อาจทนต่อไปได้ นึกว่า จะได้ใช้แกสังหารศัตรูเป็นคนสุดท้ายแล้วซะอีก ไอเด็กเวร แกใช้วิธีสกปรกทำร้ายฉัน แกยังมีหน้ามาพูดจาโอหังต่อหน้าฉันอีก ครั้งนี้แหละ ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังที่แท้จริงแบบของจริงให้เห็นเอง ตายซะเถอะไอเด็กเป็ด ไปลงนรกซะเถอะที่รักฉันจะลงโทษเธอไปไป เวลาของเธอหมดแล้วขอลองพลังของเจ้านี่หน่อยก็แล้วกัน โอ้อะไรนั่นนั่นมันอะไรนะ โอ้นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน อะไร หรือว่า นี่ฉันไม่สามารถฆ่าไอเด็กเวรนี่ได้แล้วก็ เฮ้ย เราเคยเจอกันมาก่อนหน้าจริงๆด้วยสินะ แต่ทำไมฉันถึงไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ คงไม่เกิดขึ้นน่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆ ฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม จั่วฟานสามารถเอาชนะเทพสงครามกึ่งระดับสูงได้ในพริบตาเดียว โอ้นี่จั่วฟานไอเด็กนั่นเออไม่สิ คุณชายจั่วฟานเก่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรทำให้พลังของจั่วฟานพุ่งสูงขึ้นขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลย ไม่ ไม่ใช่ ปู่เคยเล่าให้ฟังว่าก่อนค่ำคืนดาวตกบนโลกนี้ เคยมีผู้แข็งแกร่งที่เทียบเท่าเทพอยู่ หรือว่าจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ คุณหนูซื่อคง ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ ตอนนี้ผมต้องไปที่ถ้ำอสูรแห่งทะเลตะวันออกแล้ว ไว้หลังจากที่ผมกลับมาจากที่นั่นผมจะไปที่ตระกูลสุคงในเมืองหลวงเพื่อขอบคุณคุณอีกครั้ง โอ้แล้วจั่วฟานก็จากไปดื้อๆน่าเหลือเชื่อเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในช่วงเวลาสั้นๆอะไรทำให้พลังของจั่วฟานพุ่งสูงขนาดนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยการช่วยเหลือครั้งนี้ของพวกเรา ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก เมื่อจั่วฟานมาถึงเมืองหลวง คงจะมีเรื่องสนุกๆให้ดูแน่ๆ ในตอนนั้น ตระกูลทรงเพื่อรักษาอำนาจและความบริสุทธิ์ของสายเลือด จึงเลือกกำจัดอัจฉริยะผู้ยิ่งใหญ่ตั้งแต่ยังเด็ก ช่างเป็นความคิดที่โง่เขลาสิ้นดี อีกไม่นานเกินรอ ฉันเลยอยากรู้จริงๆว่าตระกูลทรง กับทรงอัน จะรับมือกับคมดาบของโจฟานยังไง